WhiteWolf กลับมาอีกครั้งกับการเอาเรือหนึ่งที่นั่งมาทดสอบที่กลางทะเลคลื่นแรงๆแบบนี้ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ การควบคุมนะครับ ก็ต้องอาศัยความชำนาญในการพายบ่อยๆนิดนึงนะครับ WhiteWolf กลับมาอีกครั้งกับการเอาเรือคายักรุ่นยอดนิยมตลอดกาลของ WhiteWolf นะครับ รุ่นหนึ่งที่นั่ง ตัวนี้เนี่ยเรามีการอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรเจ๋งๆบ้าง ไปดูกันครับ วันนี้นะครับ WhiteWolf มากับเรือหนึ่งที่นั่งวิวสวยๆข้างหลังแบบนี้นะครับ เราอยู่กันที่ชลบุรีวันนี้เนี่ยเราตั้งใจมาทดสอบในวันที่คลื่นแรงๆเลยนะครับ สังเกตนี่คลื่นแรงมาก โอเค เรามาเริ่มกันก่อนเลยว่าหนึ่งที่นั่งของเรานะครับ มีการอัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่ให้น่าใช้มากขึ้น โดยที่ยังคงคอนเซปต์ราคาประหยัดน้ำหนักเบาเหมาะใช้งานคนเดียวพกพาง่ายสะดวกนะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากสเปคกันก่อนเลยสำหรับความยาวของตัวนี้นะครับ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ฟุต หรือประมาณ สองจุดเก้าห้า เมตร สองร้อยเก้าสิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังคงขนาดเท่ากับรุ่น วี หนึ่ง นะครับ ความกว้างของเขา เจ็ดสิบแปด เซน เหมาะกับคนที่น้ำหนักตัวไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลนะครับ สามารถนั่งได้สบายๆเลย และตัวเรือน้ำหนักเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้นเอง
Wow.
สำหรับสายนักผจญภัยนะครับ ลุยคนเดียวโรงแรมรีสอร์ทอยากจะได้เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้เล่นริมหาดสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถดูแลได้ไม่ยากนะครับ ด้วยน้ำหนักของเขาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม แต่เขารับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม โอ้โห นักท่องเที่ยวตัวใหญ่ๆ หรือว่าผู้พายตัวใหญ่ๆนะครับ สามารถนั่งได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเลย น้ำหนักเบาแค่ไหนนะครับ เราจะลองยกให้ดูกันว่าน้ำหนักนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมครับ ยกคนเดียวนะครับ เบาๆแบบนี้ได้สบายมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า เรามีการอัปเกรดใหม่ให้น่าใช้ขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่าเราอัปเกรดอะไรกันบ้าง จุดหลักๆที่เรามีการอัปเกรดกันนะครับ ก็คือหูจับด้านข้างเรือนะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันจะช่วยให้เวลาที่เรามัดนะครับ ปกติเนี่ยรุ่นเวอร์ชันหนึ่งจะมีแค่หูจับแบบเชือกแบบนี้ครับ แบบนี้ แต่ถ้าบางครั้งเมื่อใช้งานไป สองสาม ปีนะครับ ตัวเชือกก็อาจจะเปื่อยจะขาดได้ เราก็เลยมีการอัปเกรดให้มีการมัดเรือหรือว่าการหิ้วเรือจากด้านข้างเรือแบบโบอินนะครับ ที่จะเป็นตัวจับแบบฝังไปในตัวเรือเลย ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเรือ แล้วก็ช่วยให้การใช้งานนะครับ ยกง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้น และจุดที่สองนะครับเราก็มีที่วางแก้วอยู่ที่เราตั้งใจเอาไว้ เวลาที่เรา คลื่นไม่แรงมากนะครับ เราก็สามารถวางขวดน้ำแก้วน้ำพิงไปเป็นบริเวณนี้ได้เลยนะครับ และตัวนี้เราก็สามารถติดเบาะนั่งเสริมนะครับ ได้เหมือนกันก็เป็นเบาะนั่งที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนั่งสบายให้กับตัวเรือ และยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับหนึ่งที่นั่งสามารถติด MotorGuide ได้นะครับ จากตัวจับไกด์แท่นเครื่องด้านหลังตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่แท่นออกมา เราสามารถติด MotorGuide ด้านข้างได้ และนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของตัวหนึ่งที่นั่งนะครับ รุ่น เก้าจุดเก้า ฟุตในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า เป็นไงครับ น่าใช้มากขึ้นเลยใช่ไหมครับ แล้วเราจะลองพายจริงกันดูนะครับว่า ตัวนี้หนึ่งที่นั่ง เก้าจุดเก้า ฟุต ที่เป็นรุ่นยอดนิยมของ WhiteWolf กับคลื่นแรงๆแบบนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันครับ
ไม่ขัดข้องนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราออกกันมา สองร้อย เมตรจากชายฝั่งนะครับ จะเห็นว่าลมตอนนี้เนี่ยแรงมากๆ คลื่นแรงมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าคลื่นเนี่ย ผ่านเรือไปนะครับ เข้ามาแบบโหมกระหน่ำกันเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับ ด้านหลังของเราก็จะเป็นวิวที่ชลบุรีนะครับ ปราสาทสัจธรรมสวยๆแบบนี้ เพื่อนๆสามารถเอาเรือมาออกกำลังกายพายจากท่าเรือนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเรือรุ่นนี้นะครับ เวลาที่เราพายออกกำลังกายเห็นไหมครับเนี่ยปะทะคลื่นแรงๆแบบนี้นะครับ เรือไม่พลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ สำคัญคือต้องมีชูชีพติดไปด้วยนะครับ และสำหรับ ใครที่ต้องการจะตกปลาก็ต้องบอกว่าเรือลำนี้เหมาะกับการนั่งตกปลามากกว่าการยืนตกปลานะครับ เห็นไหมครับว่าเรือออกแบบมาให้ลุยได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มที่มีคลื่นสูงแบบนี้นะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรือหนึ่งที่นั่งที่เราเอามาลองทดสอบริมทะเล ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับ ทดสอบใหม่ทดสอบใหม่ ลมแรงพายออกมาแล้ว สองร้อย เมตรนะครับ